สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวภัทรวดี จำใบรัตน์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนสอนพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต สอง วันนี้ขอนำเสนอ Best Practice เรื่องการพัฒนานวัตกรรมการนิเทศเชิงรุกด้วย PCT โฟร์ แอล Model เพื่อยกระดับสมรรถนะครูด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และ Active Learning จากการวิเคราะห์ข้อมูล เอส เอ อาร์ และการนิเทศภายใน พบปัญหาสำคัญ สาม ประการ คือ หนึ่ง การสอนยังเน้นครูเป็นศูนย์กลาง สอง ผู้เรียนขาดทักษะคิดวิเคราะห์และทักษะดิจิทัล และ สาม ครูมีภาระงานมาก ทำให้ขาดเวลาในการพัฒนาการสอน โรงเรียนจึงพัฒนานวัตกรรม PCT โฟร์ แอล Model เพื่อแก้ปัญหาเชิงระบบ และสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน นวัตกรรมนี้ประกอบด้วย P Participation การมีส่วนร่วมของครูทุกขั้นตอน C Competency การพัฒนาสมรรถนะด้านเทคโนโลยีและ Active Learning T เทคโนโลยี ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือหลักในการนิเทศ และใช้กระบวนการ โฟร์ แอล ได้แก่ Look Listen Learn และ Link เพื่อการนิเทศเชิงกัลยาณมิตร ที่เรียนรู้ร่วมกันและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานใช้หลัก พี ดี ซี เอ อย่างเป็นระบบดังนี้ Plan วิเคราะห์ปัญหา ออกแบบรูปแบบนิเทศ และพัฒนาคู่มือ Do นำนวัตกรรมไปใช้จริง ผ่านการโค้ช การนิเทศชั้นเรียน และ Peer Coaching Check ประเมินสมรรถนะครู คุณภาพการสอนและผลลัพธ์ของผู้เรียน Act ปรับปรุงรูปแบบนิเทศ และต่อยอดสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ระบบนิเทศของโรงเรียนมีมาตรฐานชัดเจนและตรวจสอบได้ จากการนำนวัตกรรม PCT โฟร์ แอล Model ไปใช้ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนใน สาม ระดับดังนี้ Smart Student ผู้เรียนเก่ง ผู้เรียนมีบทบาทเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้มากขึ้น สามารถคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา และสื่อสารอย่างมีเหตุผล ผู้เรียนใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการค้นคว้า สร้างผลงาน และนำเสนอความคิดของตนเอง เช่น วิดีโอ อินโฟกราฟิก และใบงานออนไลน์ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความมั่นใจ กล้าแสดงออก และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง Smart Teacher ครูมืออาชีพ ครูมีสมรรถนะด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและ Active Learning เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน สามารถดึงสื่อจากคลังสื่อ PCT โฟร์ แอล Model มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ช่วยลดภาระงานและเวลาในการเตรียมการสอน ครูสามารถออกแบบการเรียนรู้เชิงรุก บูรณาการเทคโนโลยีและใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือช่วยสอนอย่างเหมาะสม ครูเปลี่ยนบทบาทจากผู้สอนเป็นผู้ออกแบบการเรียนรู้และโค้ช เกิดวัฒนธรรม พี แอล ซี Coaching อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูมีความมั่นใจ ภาคภูมิใจ และพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืน Smart School โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนมีระบบนิเทศภายในที่เป็นดิจิทัล โปร่งใส และตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์ ลดภาระงานเอกสาร เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานวิชาการ เกิดฐานข้อมูลด้านคุณภาพครูและผู้เรียนที่นำไปใช้วางแผนพัฒนาได้จริง โรงเรียนมีนวัตกรรมประจำองค์กรคือ PCT โฟร์ แอล Model การเผยแพร่ผลงาน นวัตกรรมได้รับการเผยแพร่ในหลายช่องทางได้แก่ ภายในโรงเรียน ผ่านการประชุมครู ระบบนิเทศ และ พี แอล ซี สื่อออนไลน์ เช่น เว็บไซต์ครูบ้านนอก ดอท คอม Facebook โรงเรียนสหกรณ์พัฒนา และ YouTube ห้องเรียนครูพอใจ รูปแบบเอกสารวิชาการ อีบุ๊ก ที่เผยแพร่ให้โรงเรียนในเครือข่ายนำไปประยุกต์ใช้ได้ทันที รางวัลและความภาคภูมิใจจากผลการดำเนินงาน ทำให้ดิฉันได้รับรางวัลต่างๆ ได้แก่ Best Practice การพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วย จี อาร์ โอ ดับเบิลยู เอส Model ระดับเขตตรวจราชการที่ ห้า โรงเรียนได้รับรางวัล Best Practice ด้านนิเทศภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับยอดเยี่ยม Best Practice ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีมาก และ Best Practice ความปลอดภัยในสถานศึกษา ระดับดีมาก นวัตกรรม PCT โฟร์ แอล Model เป็นระบบนิเทศเชิงรุกที่พัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง เพิ่มคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และยกระดับสมรรถนะผู้เรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม และสามารถขยายผลสู่โรงเรียนอื่นได้อย่างแท้จริง ดิฉันขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสหกรณ์พัฒนา และคณะบุคลากรทุกท่าน ที่ให้คำชี้แนะและการสนับสนุนเป็นอย่างดียิ่ง รวมทั้งขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติรับฟังการนำเสนอในครั้งนี้